สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์วิธีการทำไก่แช่เหล้าค่ะ มีเพื่อนท่านหนึ่งขอสูตรมานะคะ มาม่าก็จะมาทำให้ดูค่ะ เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะ เมนูนี้จะใช้เป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อยเข้ากันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมไก่กันก่อนค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นไก่1ตัวนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัม หรือว่าไม่เกิน 1 กิโล 2 ขีดนะคะ อย่าเอาตัวใหญ่มากค่ะ เราจะใช้เป็นวิธีแช่ในน้ำร้อนค่ะ ถ้าหากเราใช้ไก่ไซส์ใหญ่มากนี่จะทำให้สุกได้ยากนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วมาม่าก็จะมาตัดส่วนเกินออกนะคะ ที่เป็นไขมันอยู่ด้านนอกแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ทาแล้วก็ถูนะคะ ให้ทั่วๆในส่วนของหนังไก่ค่ะ ทาให้ทั่วๆทั้งสองด้านเลยนะคะ พอทาเกลือเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ สักประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าหากเพื่อนๆทาเกลือลงไปจำนวนมากก่อนที่จะนำไปลวกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปล้างน้ำเปล่าออกสักหนึ่งรอบค่ะ ในระหว่างนี้มาม่าจะต้มน้ำให้เดือดพล่านเลยนะคะ 100 องศา จากนั้นนำมาเทใส่ภาชนะค่ะที่มีฝาปิด จากนั้นเราจะนำไก่นะคะ จุ่มขึ้น ยกขึ้นยกลงนะคะ สักประมาณ 4-5 ครั้งค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้หนังไก่เนี่ยมีความตึงขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็นำไก่แช่ในน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ ถ้าหากเป็นหม้อที่มีฝาปิดแน่นๆก็จะยิ่งดีค่ะ จะได้เก็บความร้อนได้นาน มาม่าพักไว้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 50-60 นาทีค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ นำไก่ของเราขึ้นแล้วแช่ในน้ำแข็งทันทีค่ะ เราจะแช่ไก่ในน้ำแข็งนะคะ สักประมาณ 30 นาทีค่ะ ในส่วนของไก่นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ จะใช้เป็นไก่เนื้อแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นไก่บ้านก็ได้นะคะ เลือกเอาตามที่ชอบได้เลยค่ะ หลังจากแช่ไก่จนครบเวลาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำค่ะ มาม่าจะใช้น้ำทั้งหมดอยู่ที่ 1,200 มิลลิลิตร น้ำขิง 3 ชิ้น ตะไคร้ 1 ต้น แล้วก็ต้นหอม 2 ต้น หั่นเป็นท่อนๆ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะคะ มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ 1 กระบวย แล้วก็ตามด้วยผงชูรสตามความชอบค่ะ ต้มจนกว่าน้ำจะร้อนจัดเลยนะคะ เดือดได้แบบนี้จากนั้นก็นำใส่ภาชนะเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมในส่วนของเหล้าค่ะ วันนี้มาม่าก็จะใช้เป็นเหล้าจีนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเหล้ากุหลาบ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเหล้าตามที่ชอบได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเหล้าไทยก็ได้ค่ะ มาม่าจะใช้อย่างละประมาณ1กระบวยนะคะ เป็นกระบวยมาตรฐานค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับลดเพิ่มได้ตามความชอบนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นเหล้าชนิดเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาม่าจะใช้เป็นกระบวยประมาณนี้นะคะ ในส่วนของซีอิ๊วขาวมาม่าก็ใช้กระบวยใบเดิมนะคะ ตวงเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะตั้งกระทะนะคะ ใส่เหล้าของเราลงไปทั้ง2อย่างเลยค่ะ จากนั้นค่อยเปิดแก๊สค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะทำการเคี่ยวเหล้านะคะ ให้แอลกอฮอล์เนี่ยระเหยออกไปนะคะ เป็นบางส่วน มาม่าจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาสักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ มาม่าจะเคี่ยวเอาแบบบ้านๆนะคะ ไม่ต้องเอาถึงไฟลุกค่ะ มาม่ากลัวนะคะ ทำกับข้าวบ่อยๆนะคะ ขนบนหลังมือมาม่าเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะ เพราะว่าโดนความร้อนบ่อยนะคะ เอาแค่ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะนำไปเทผสมรวมในหม้อที่เราต้มน้ำซีอิ๊วเอาไว้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไก่ของเราลงไปแช่ต่อกันเลยนะคะ มาม่าจะใช้เวลาในการแช่ไก่อยู่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ ดึงขึ้นจากน้ำแข็งแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จุ่มลงไปได้เลยนะคะ พลิกกลับด้านมาม่าจะเอาตรงส่วนของอกไก่เนี่ยเขาลงนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่หนา จากนั้นนำไปใส่ในตู้เย็นค่ะ สักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ หลังจากครบเวลาค่ะ เราก็จะมานำไก่ขึ้น แล้วก็จะนำมาสับกันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะนำไปใส่ตู้เย็น ถ้าหากเพื่อนๆเกรงว่าไก่เนี่ยจะไม่สุกดีนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปเคี่ยวนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ให้น้ำเดือดค่ะ ไก่ของเราทำออกมาแล้วจะได้นุ่มๆนะคะ หลังจากที่สับมาแล้วนะคะ ตรงส่วนของกระดูกเนี่ยเขาจะยังมีเลือดแดงๆเล็กน้อยนะคะ สังเกตดูถ้าไก่ของเราสุกใช้ได้นะคะ ถึงเนื้อจะออกเป็นชมพูแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถเลาะกระดูกออกมาได้แสดงว่าไก่ของเราเนี่ยสุกแล้วค่ะ แต่สูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วไก่จะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ สับเสร็จเรียบร้อยจัดเสิร์ฟค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆดูสีสันสวยงามน่าทานนะคะ เวลาเสิร์ฟเราก็จะราดน้ำซอสนะคะ ใส่ตามลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะทานเป็นแบบไก่ที่มีรสชาติเย็นๆนะคะ โรยด้วยผักชีเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถทานคู่กับซอสพริกจีนก็ได้ค่ะ มาม่าจะใช้เป็นซอสพริกโตปันจันนะคะ หรือว่าซอสพริกกุ้ยหลินก็ได้ค่ะ ซอสพริกที่มาม่าใช้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นของลีกุมกี่ค่ะ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หรืออยากจะทานเป็นรสชาติแบบไทยๆ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นน้ำจิ้มที่เป็นใช้แบบข้าวมันไก่ก็ได้นะคะ เวลาทานคู่กันก็น่าจะถูกปากคนไทยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ